สวัสดีค่ะ มาเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มก็จะมาสอนวิธีการม้วนผมเป็นเกลียวลอนข้าวนั่นเองนะคะ ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นั่นก็คือ Lesasha OMG รุ่น Pink Tourmaline นะคะ ก็คือจะเป็นการ ใช้ tourmaline สีชมพูเนี่ยเคลือบตรงแผ่นหนีบผมตรงข้างในนะคะ เพื่อที่จะป้องกันความร้อนแล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยมันอยู่ทรงแล้วก็เป็นเงาด้วยนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวนึงส้มใช้ตลอดเลย แต่ก่อนหน้านี้ก็คือใช้สีดำรุ่นปกตินะคะ แล้วพอดีว่าเขาผลิตสีชมพูออกมาเป็น limited edition ก็เลยทาง Lesasha ก็เลยส่งมาให้ลองใช้นะคะ แล้วส้มก็ ชอบเพราะเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็มีได้ลงรูปใน Facebook ไปนะคะ ที่เป็นการม้วนผมเข้าแล้วก็มีคนสนใจอยากให้ทำ howto นี้ออกมาก็เลยทำออกมาให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการใช้ตัว Lesasha OMG ในการม้วนผมเข้านั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงจ้า สำหรับวิธีการม้วนผมเข้านะคะ ก็เราจะใช้ข้อมือบิดหมุนเข้าอย่างนี้ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า สมมติว่า นี่คือข้างหลังใช่ไหม มือขวาจับเครื่องมาแล้วก็เฉียงลงประมาณ 45 องศาโดยให้ตัวแผ่นที่มันเป็นไฟนะคะทิ่มลงอยู่ด้านล่าง อันนี้อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็วิธีการม้วนเนี่ย เราจะจับผมมา1ปอยอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องหนาไม่ต้องบางมาก หลังจากนั้นก็ให้หนีบผมลงไปนะคะ แล้วก็บิดข้อมือ1ครั้งนะคะ แล้วค่อยๆรูดลงมา ปึ๊บอย่างนี้พอถึงใกล้ๆปลายก็บิดข้อมือเข้าอีกนิดนึง นี่นะคะก็จะได้เป็นลอนแบบนี้นะคะ ก็เป็นลอนแบบม้วนเข้านั่นเองนี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นลอนลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นลอนม้วนเข้านะคะ ก็ทำแบบเดียวกันทั้งหัวเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการใช้ Lesasha OMG ในการม้วนผมเข้านั่นเองจะเป็นการม้วนผมเข้ากรอบหน้านะคะ อย่างตอนนี้คือผมส้มทำสไลด์ผมมานะคะ ก็จะเห็นเป็น layer เป็นชั้นๆลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าดูเล็กลงแล้วก็ดูหวานขึ้นด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบให้แบบลอนเกลียวแบบนี้ก็สามารถที่จะแบบ ใช้มือ จับเกลียวให้มันงุ้มเข้า หรือถ้าใครต้องการให้มันฟูๆหน่อย ก็ก้มหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้เขาหน่อยนะคะ ขยี้ขยี้ให้ผมมันแตกตัวจากกัน แล้วก็สะบัดออกมา ปุ๊บ เนี่ยผมก็จะดูฟูหนาขึ้น แล้วก็ลอนผมก็จะแตกตัวออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยว่าชอบให้ทรงผมออกมาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนลุคของคุณได้ง่ายๆด้วยวิธีการม้วนเข้านั่นเองกับ Lesasha OMG Pink Tourmaline รุ่นนี้เองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อได้แล้วนะคะที่เคาน์เตอร์ Lesasha ในห้างสรรพสินค้านะคะ ในส่วนที่เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็ยังไง เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมาสอนวิธีการทำผมแบบม้วนออกบ้างนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ